ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณหนึ่งครับ คุณหนึ่งได้พบเจอกับเหตุการณ์ความน่ากลัวเมื่อครั้งที่ต้องเดินทางไปทำบุญกฐินณวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่บนภูเขา เนื่องจากคุณหนึ่งไม่ชำนาญเส้นทางจึงเปิด จี พี เอส เพื่อดูเส้นทาง แต่จุดหมายปลายทางที่ จี พี เอส พาคุณหนึ่งไปนั้น กลับทำให้คุณหนึ่งต้องไปพบเจอกับเรื่องราวความน่ากลัวจนขนหัวลุก คุณหนึ่งเล่าว่า ย้อนไปเมื่อสมัยที่เรามี จี พี เอส ใช้แรกๆ ตอนนั้นสำหรับผมเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก เพราะว่าผมเป็นคนที่ขับรถไม่ค่อยจำเส้นทาง ดังนั้น จี พี เอส จึงเป็นเครื่องมือที่ผมคิดว่ามีประโยชน์สำหรับผมมาก และจะช่วยผมได้เป็นอย่างดี ตอนนั้นที่บ้านของผมเปิดร้านขายของส่ง ผมช่วยงานพ่อกับแม่ที่ร้าน ทั้งยกของ ขายของ เช็คสต็อก และงานอื่นๆอีกจิปาถะ แต่สำหรับงานส่งของนั้น ผมจะไม่ได้รับความไว้วางใจให้ทำหน้าที่นี้ เพราะผมมักจะหลงทางเป็นประจำ แม้กระทั่งหลงทางข้ามจังหวัดผมก็เคยหลงมาแล้ว ทุกๆปีที่บ้านของผมจะมีวันหยุดปิดร้านช่วงหลังออกพรรษา เพราะแม่ของผมเป็นสายบุญ แม่จะพาครอบครัวเดินทางไปทอดกฐินที่วัดต่างๆ ทั้งเป็นเจ้าภาพเองบ้าง ร่วมบุญกับญาติพี่น้องบ้าง ร่วมบุญกับเพื่อนๆของแม่บ้าง มีอยู่ปีหนึ่ง แม่ของผมจองเป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน วัดแห่งนี้ตั้งอยู่บนภูเขา ลูกน้องที่ร้านแนะนำมา เพราะเป็นวัดที่อยู่บ้านเกิดของลูกน้องคนนั้น ซึ่งวันที่แม่จองเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน ตรงกับวันที่มีคนมาส่งของล็อตใหญ่พอดี ผมจึงต้องอยู่รอเช็คของที่จะมาส่ง แล้วเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจและค่อยตามไปสมทบกับคณะของแม่ทีหลัง ดังนั้นน้องสาวของผมจึงสอนผมใช้ จี พี เอส บอกเส้นทาง โดยพาผมทดลองใช้ในระยะทางใกล้ๆก่อน ซึ่งมันก็บอกเส้นทางได้ถูกต้องจริงๆ ผมจึงเห็นดีเห็นงามว่า จี พี เอส นี่แหละที่จะเป็นผู้ช่วยในการเดินทางผม พ่อแม่และน้องสาวผมเดินทางล่วงหน้าไปก่อนผมสองวัน เพราะต้องไปเตรียมข้าวของสำหรับงานทอดกฐิน พอถึงวันที่นัดส่งของ กว่ารถส่งของจะมาถึงก็บ่ายสองโมงกว่าแล้ว กว่าพวกเราจะลงของ กว่าจะเช็คของ กว่าจะเก็บร้าน ปิดร้าน และกว่าผมกับลูกน้องที่ต้องเดินทางไปด้วยกันกับผมจะอาบน้ำแต่งตัว เก็บข้าวของเสร็จก็ปาไปเกือบห้าโมงเย็น ผมต้องบอกก่อนว่ามันผิดแผนที่ผมวางไว้มาก เพราะตอนแรกทางผู้ผลิตแจ้งมาว่ารถส่งของจะมาถึงในช่วงเช้า แต่รถส่งของกลับมาถึงในช่วงบ่าย มันจึงทำให้ผมกับลูกน้องที่ชื่อตั้ม ซึ่งจะร่วมเดินทางเป็นเพื่อนผมนั้น ต้องเดินทางในกลางคืน เพราะงานกฐินจัดขึ้นในช่วงเช้าของวันถัดไป และแน่นอนว่าการเดินทางในครั้งนี้ จี พี เอส คือที่พึ่งของผม ผมตั้ง จี พี เอส ตั้งแต่ออกจากบ้าน ใช้เวลาเดินทางประมาณสามชั่วโมงจะถึงจุดหมายปลายทาง แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าถ้าพูดถึง จี พี เอส สมัยก่อน เส้นทางที่พวกเราไปนั้นมีทั้งทางลัดเข้าหมู่บ้านเข้าสวนเข้าไร่ไม่ได้มีแค่ถนนเส้นหลัก ดังนั้นเมื่อผมต้องพึ่งพา จี พี เอส ในการเดินทางไกลจริงๆมันไม่ได้สะดวกสบายอย่างที่คิด จนผมรู้สึกคิดถึงแผนที่ที่เป็นกระดาษขึ้นมาทันที ผมมองดูเส้นทางจาก จี พี เอส ในโทรศัพท์ก็เห็นว่าเหลือระยะทางอีกไม่ถึงห้าสิบกิโลเมตรจะถึงจุดหมายปลายทาง ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณสองทุ่มแล้ว เราเดินทางล่าช้ากว่าที่คาดการเอาไว้เกือบชั่วโมง เพราะถนนหนทางที่ จี พี เอส พาเราไปนั้นต้องใช้การขับขี่อย่างระมัดระวัง สองข้างทางที่ผมขับรถผ่านในเวลานั้นมีแต่ป่ารกร้าง ไม่มีเสาไฟฟ้าให้แสงสว่างตามข้างทางเลย เสียงจากโทรศัพท์ดังขึ้นมาบอกให้เลี้ยวขวา พอผมตัดสินใจขับรถเลี้ยวไปตามทางที่ จี พี เอส บอก ปรากฏว่าทางลูกรังที่รถของเราวิ่งมานั้นก็เริ่มเปลี่ยนเส้นทางที่เต็มไปด้วยทราย สองข้างทางเป็นไร่มันสำปะหลัง ผมต้องขับรถเข้าป่ามันสำปะหลังที่ไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดตรงไหน แต่ผมก็ต้องไปตามทางที่ จี พี เอส บอก เพราะผมไม่รู้ว่าณตอนนั้นผมอยู่ที่ไหน ถ้าไปตาม จี พี เอส อย่างน้อยก็รู้ว่าจะต้องถึงจุดหมายปลายทางแน่ๆ แสงไฟหน้ารถของผมส่องไปด้านหน้าให้เห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งห้าหกคน กำลังเดินอยู่บนทางด้านหน้าของผม คนกลุ่มนั้นกำลังเดินตามไปอย่างช้าๆไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน ด้วยความที่ผมต้องการที่พึ่งจึงคิดว่าจะถามทางจากคนกลุ่มนั้นและอาสาไปส่งพวกเขาด้วยเพราะผมรู้สึกว่าถ้าเดินไปอย่างนี้คงไม่ถึงจุดหมายปลายทางง่ายๆแน่ ตั้มสะกิดบอกผมว่าให้รีบขับรถไป ตอนนั้นตั้มแสดงท่าทางตื่นกลัว และเร่งให้ผมขับรถผ่านคนกลุ่มนั้นไปให้เร็ว แต่ผมขับรถเข้าไปจอดข้างๆคนกลุ่มนั้น แล้วลดกระจกลงเพื่อให้ตั้มถาม ผมสังเกตว่าตั้มหน้าซีดไม่ยอมมองไปทางซ้ายมือเลย พร้อมกับบอกผมว่าไปไปไป ผมจึงต้องมีคนถามคนกลุ่มนั้นเองว่าที่นี่ที่ไหน และผมจะออกไปถนนใหญ่ได้ยังไง แต่ทุกคนต่างเดินก้มหน้าผ่านไปเหมือนกับว่าพวกเขาไม่เห็นผมอยู่ตรงนั้น ตั้มทั้งตีขาผม ทั้งทำหน้าดุ บอกให้ผมรีบขับรถไป แต่ผมก็ยังไม่ออกรถ จนสุดท้ายแล้วตั้มต้องพูดออกมาว่า เขาไม่ใช่คน หลังจากที่ตั้มพูดประโยคนั้นจบ คนกลุ่มนั้นก็ค่อยๆเงยหน้าขึ้น แล้วหันมามองที่ผมกับตั้ม ผมชะงักไป เมื่อเห็นว่าใบหน้าของคนกลุ่มนั้นซูบซีดมีแต่หนังหุ้มกระดูกราวกับศพที่กำลังแห้ง ผมรีบขับรถออกไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่สนใจสภาพถนนหนทางเลย ตั้มบอกกับผมว่า ตั้มเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าพวกเขาไม่ใช่คน เพราะตั้มเห็นว่าพวกเขาไม่มีเท้า จึงพยายามบอกให้ผมรีบไปและไม่ให้ผมจอดรถ ซึ่งตอนนั้นผมไม่ได้สังเกตช่วงล่างคนกลุ่มนั้นเลย มัวแต่ดีใจว่าตัวเองเห็นชาวบ้าน จะได้ถามทางไปถนนใหญ่ ผมขับรถผ่ากลางไร่มันสำปะหลัง และมาโผล่ที่ถนนคอนกรีต ซึ่งเป็นถนนของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้เหมือนมีงานเทศกาลอะไรบางอย่าง ผมเข้าใจว่าอาจจะเป็นงานฉลองกฐิน ผมกับตั้มดีใจมากที่ได้เจอชุมชน จึงขับรถตรงไปที่ที่มีแสงไฟและมีผู้คนมากมาย ปรากฏว่าที่ตรงนั้นเป็นวัด มีโบสถ์ มีศาลาไม้ ผมก็ใจชื้นขึ้นมาทันที เพราะที่วัดน่าจะกำลังมีงาน ผมเลือกขับรถเข้าไปจอดบริเวณใต้ต้นโพต้นใหญ่ แล้วเข้าไปคุยกับชาวบ้าน ก็ได้ความมาว่ามีงานฉลองกฐินที่วัด ซึ่งก็เป็นอย่างที่ผมคิด ผมจึงถามทางออกไปถนนใหญ่ พร้อมทั้งบอกด้วยว่าผมจะไปที่วัดแห่งหนึ่งชื่อนี้ ชาวบ้านคนหนึ่งบอกกับผมว่า วัดนี้อยู่ไม่ไกล จากนี้ไปไม่ถึงสิบกิโลเมตร แต่เวลานี้ไม่ควรออกไปจากหมู่บ้าน เพราะข้างนอกผีดุ อาจเกิดอันตรายได้ ผมกับตั้มเพิ่งเจอผีมาเมื่อสักครู่ จึงเห็นด้วยกับคำเตือนนั้น เราสองคนตัดสินใจที่จะนอนพักที่วัดก่อน พอเช้าค่อยออกเดินทาง น่าจะทันงานกฐินของแม่ เพราะชาวบ้านบอกว่าวัดที่ผมจะไปนั้นอยู่ไม่ไกล ผมกับตั้มจึงเอามุ้งที่อยู่ในรถมากางผูกติดกับโครงเหล็กของกระบะท้ายรถ และก็พากันนอนที่ท้ายรถ ผมเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ มารู้สึกตัวอีกทีก็ตอนที่ตั้มสะกิดผม ตั้มชี้ให้ผมมองไปด้านหน้า เห็นกลุ่มคนที่เราเห็นในไร่มันสำปะหลังกำลังเดินเข้ามาในวัด ครั้งนี้ผมเห็นชัดเต็มสองตาเลยว่าคนกลุ่มนั้นไม่มีเท้า ผมรู้สึกเสียวสันหลัง ขนหัวลุก ใจหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม ผมเห็นคนกลุ่มนั้นเดินเข้ามาพูดคุยกับชาวบ้าน ผมจึงเกิดคำถามขึ้นมาทันทีว่า ชาวบ้านเห็นแบบเดียวกับที่ผมเห็นหรือเปล่า และชาวบ้านคนหนึ่งก็ชี้มือมาทางรถของผมที่จอดอยู่ ผมเริ่มรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากล จึงชวนตั้มลงจากกระบะท้ายรถแล้วเข้าไปอยู่ในรถ เพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นจะได้ขับรถหนีได้ทัน ผมคิดว่าผมควรออกจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด จึงตัดสินใจสตาร์ทรถเพื่อจะขับรถออกไป แต่ด้วยความซวยหรืออะไรก็ไม่ทราบ รถกลับสตาร์ทไม่ติด ไม่ว่าจะบิดกุญแจสตาร์ทรถกี่ครั้ง รถก็สตาร์ทไม่ติด ผมเงยหน้าขึ้นมองสภาพแวดล้อมรอบข้าง จากเดิมที่ผมเห็นเป็นวัดที่มีการจัดงานคลึกครื้น มีผู้คนมากมาย มีแสงไฟส่องสว่าง กลายเป็นพื้นที่ว่างเปล่า บริเวณโดยรอบมืดสนิท มีเพียงแสงสว่างจากหิ่งห้อยแค่สองสามตัวเท่านั้น แล้วงานวัดที่ผมเห็นเมื่อสักครู่หายไปไหน ผมมองหน้ากันกับตั้ม ผมสังเกตได้ว่าตั้มมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก ผมมองดูนาฬิกาในโทรศัพท์ ตอนนั้นเป็นเวลาตีหนึ่งสี่สิบนาที ผมได้แต่พนมมือขึ้นสวดมนต์ภาวนา ขออย่าให้มีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้นเลย ตั้มเองก็สวดมนต์อยู่ข้างผมเช่นกัน จู่ๆก็มีเสียงหมาตัวหนึ่งหอนขึ้น เหมือนเป็นต้นเสียง แล้วหมาตัวอื่นๆก็หอนรับกันเกลียว เสียงเคาะกระจกข้างๆประตูรถดังขึ้น ผมมองไปก็เห็นชายแก่คนหนึ่งเอาหน้ามาแนบที่กระจก ในตอนนั้นผมสะดุ้งสุดตัว ตั้มเองก็มองตาไม่กระพริบ จากนั้นก็มีเงาสีดำมาล้อมรอบรถของเราไว้เต็มไปหมด ตอนนั้นผมกลัวมาก แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่สวดมนต์ภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุ้มครองพวกเราก็เท่านั้น ตั้มนั่งกอดเข่าร้องไห้ ไม่ยอมเงยหน้าขึ้นมามองรอบๆเลย ส่วนผมก็นั่งมองรอบๆรถด้วยความระทึก เสียงเคาะรถรอบคัน เงาคนเดินรอบรถอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ยังโชคดีที่พวกเขาเหล่านั้นไม่สามารถเข้ามาในรถได้ ผมนั่งมองดูอย่างนั้นอย่างละสายตาไม่ได้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ มีผู้หญิงสวมชุดไทยโบราณคนหนึ่ง นุ่งโจงกระเบนสีแดง มายืนร่ายรำอยู่ด้านหน้ารถ เหมือนตั้งใจจะมารำให้ผมกับตั้มได้เห็น ผู้หญิงคนนั้นใบหน้าขาวสว่าง แต่ไม่มีปาก มีแต่ลูกตาดำขลับ ผมรู้สึกขนหัวลุกจนต้องนั่งกอดเข่าก้มหน้า เสียงเคาะรอบคันรถทำให้ผมต้องสะดุ้งเป็นระยะระยะ แต่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ นอกจากนั่งกลัวอย่างนั้น จนกระทั่งช่วงรุ่งสาง เงาดำเหล่านั้นที่ยืนล้อมรอบรถของผมอยู่ ก็ค่อยๆเลือนจางหายไป ผมจัดการสตาร์ทรถ แต่ก็สตาร์ทไม่ติดอยู่เหมือนเดิม ตอนนั้นผมเห็นว่าน่าจะปลอดภัยแล้ว จึงเดินลงจากรถไปหยิบโทรศัพท์มือถือที่ตกอยู่หลังรถ ก็เห็นว่าโทรศัพท์ผมวางอยู่ในมุ้งที่พวกผมกางนอนหลังรถ แต่ว่าโทรศัพท์ผมแบตหมด ผมกับตั้มคุยว่ารอให้สว่างกว่านี้ก่อน และจะพากันเดินไปหาคนมาช่วย ในระหว่างนั้นบังเอิญมีชาวบ้านสองคนเดินเข้ามาหาเรา ผมดีใจมากจึงรีบเดินเข้าไปหาชาวบ้านสองคนนั้น หลังจากที่ได้พูดคุยอยู่สักพักหนึ่ง ผมถึงได้รู้ว่าชาวบ้านสองคนนั้นเป็นสามีภรรยากัน กำลังจะออกไปดูเบ็ดที่ปักไว้ บังเอิญเห็นรถของเราจอดอยู่จึงเข้ามาดู ชาวบ้านสามีภรรยาคู่นั้นบอกกับผมว่า วัดที่ผมจะเดินทางไปนั้นอยู่ห่างจากหมู่บ้านแห่งนี้ประมาณหกกิโลเมตร แล้วชาวบ้านสองสามีภรรยาก็พาผมเข้าไปในหมู่บ้าน เพื่อเหมารถของคนในหมู่บ้านให้ไปส่งที่วัดบนเขา เมื่อผมเดินทางไปถึงที่วัด แม่ก็ออกมารับผมด้วยความเป็นห่วง เพราะว่าแม่ติดต่อผมไม่ได้ ผมจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ทุกคนฟัง และผมก็ได้รู้มาว่าที่ที่ผมหลงเข้าไปนั้นเป็นบริเวณป่าช้าฝังผีตายโหงของวัดเก่าประจำหมู่บ้าน แต่เนื่องจากวัดเดิมอยู่ไกลจากหมู่บ้านเกินไป ทำให้ชาวบ้านไม่สะดวกในการเดินทางมาประกอบศาสนพิธีที่วัด อีกทั้งพระสงฆ์ต้องเดินทางบิณฑบาตในระยะทางที่ไกลมาก ดังนั้นจึงมีการย้ายไปสร้างวัดในหมู่บ้าน แล้ววัดเก่าก็ถูกปล่อยร้าง ผมกับตั้มไม่ใช่รายแรกที่ถูกผีที่วัดเก่าหลอก เคยมีชาวบ้านที่ไปดูเบ็ดตกปลาตอนกลางคืนเจอผีที่วัดเก่าหลอกมาหลายรายแล้ว แต่พวกเราโชคดีที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในรถคอยคุ้มครองอยู่ ชาวบ้านบางรายถึงขั้นโดนผีวิ่งไล่ตามจนจับไข้หัวโกรน และทุกคนที่เจอผีที่วัดเก่าหลอกก็มักจะได้เจอกับผีนางรำนุ่งโจงกระเบนสีแดงแทบทุกคน คนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเล่ากันว่า เมื่อก่อนที่หมู่บ้านมีคณะนางรำอยู่คณะหนึ่งที่จะคอยรับจ้างแสดงในงานต่างๆอยู่มาวันหนึ่ง นางรำคนหนึ่งหายไปแบบไม่มีใครรู้ ทุกคนคิดว่านางรำคนนั้นอาจจะหนีไปกับคนรัก จึงไม่มีใครออกตามหา แต่ต่อมาเริ่มมีคนพบนางรำคนนั้นในลักษณะแปลกๆอย่างเช่นเห็นนางรำคนนั้นเดินอยู่ พอจะเข้าไปทักนางรำคนนั้นก็หายไป หรือบางคนก็เห็นนางรำคนนั้นยืนรำอยู่แต่ไม่มีท่อนล่าง ทำให้ทุกคนมั่นใจว่านางรำคนนั้นน่าจะตายไปแล้ว แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครเจอศพของนางรำคนนั้นเลย สุดท้ายแล้วผมกับตั้มก็ไม่ได้กลับไปเอารถที่จอดทิ้งไว้ แต่ให้คนงานคนอื่นไปเอาให้แทน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ